เฮ้ยไอ้เชี่ย
มึงคิดว่ามันจะมา
รถถังก่อนนะไอ้สัส
มันจะมายิงกูอะดิ
มันยิงกูอยู่
มันช้าเบนมันช้ามันได้เปรียบ
กูรู้ว่ารถมันช้า แต่มัน 2-3 คันเลย
กูจะเอาเหี้ยอะไรไปยิงดีวะ
โอ้โหไอ้เหี้ย มันเอาอะไรยิงกูวะปืนพกเหรอ
เบนมันมาบ้านกูอะ
เอากูฆ่าใครได้นี่ บอกกูหน่อย
หน้าบ้านกูเลย หน้าบ้านกู
กูเจอแล้ว มาดิ 44เหมือนกันละมา อย่าลงรถไอ้น้อง บีมมาลงรถบีมระวัง
เฮ้ยเหี้ยปืนมันแรงกว่าเบนยิงกันยิง
ตาย
ทำไมเพื่อนมันเยอะจังวะ
กูชอบ 44 ว่ะไอ้เหี้ย 44 แม่งโคตรแรงอะ
เบนเดี๋ยวเรากูเปิดรถแป๊บนึง
เฉียดรถถัง บีมช่วยด้วยรถถังยิงกู เออ กูเจอละ
มันยิงกูเหรอมันยิงบ้านกูเหรอ
มันยิงกูอยู่ ล่วง กูยืนวัดกับมันเลยสัตว์ ยิงกูก่อนแท้ๆเอ้ยเสียงรถถังใครวะ โอ้โหไอ้เหี้ยคนเดิม
รถถังใครกูจอดอยู่หน้าบ้าน จริงอ่ะ
มันมีสองคันไอ้สัตว์
มันมาไวจังอ่ะ มันอยู่ตรงไหนปะ
มันอยู่หน้าบ้านมึงอะตรงปั๊มอะ
เห็นละ
เครื่องบินมาไงอีกวะ เดี๋ยวกูจัดการเครื่องบินก่อน เดี๋ยวนะ
กูขอเครื่องบินเบนขอเครื่องบิน
เดี๋ยวมันมีรถถังมา
เอ้าไอ้เหี้ยคนละตี้กันเหรอที่ยิงกัน
รถถังบุกกูอ่ะโอ้โหรถถังสองคันยัดแม่
จริงอ่ะ
เออ
มันมาบ้านกูแล้วเนี่ย
เดี๋ยวกูปืนต่อต้านรถถังยิงมันก่อน
มันเป็นเน็ตกูหรือเน็ตมันวะที่กระตุก
มันจะเน็ตมึง รถถังสองคันอยู่กับกูอะ
รอก่อนแป๊บนึง
เอ้า สองคันอยู่ด้วยกัน ปึ้ม กลัวรถถังออกไม่ได้ตอนนี้
เดี๋ยวกูไปช่วยเดี๋ยวกูเอาเครื่องบินออกไปช่วยแป๊บนึง
ไอ้บ้าเอ้ยมันอยู่ด้วยกันสองคัน แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง ไอ้บีระวังบีระวัง
กูยิงเครื่องบินอยู่
รถถังอีกคันก็นี่ไง
ได้ป่าวะ ไม่ได้เย้ยทำไมกูแตกก่อนอ่ะ กูกระตุกด้วย
กูยิงรถถังอยู่ รถถังอยู่นิ่งแปลกๆ
อยู่ตรงไหนเบน
อยู่บนหัวบ้านกูอะ
ไงกูเจอแล้ว ทำไมอันทำไม
ล่วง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  เฮ้ยเครื่องบินใหญ่ใครวะ
เครื่องบินใหญ่กูไอ้สัตว์
อ๋อ ไม่มึงขับเครื่องบินทิ้งระเบิดอยู่ใช่ไหม
ใช่
ไอ้เหี้ยแต่นั้นมาเครื่องบินใหญ่
เบนเหี้ยค้างทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย
โอ้ย เอา
เครื่องบินกูทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยไม่ยิงไม่เหี้ยอะไรเลย
ไอ้เหี้ยแล้วนี่เครื่องบินทิ้งระเบิดใครวะเนี่ย
ที่ล่วงหน้าบ้านมึงนะ
ไม่มีอีกลำหนึ่ง ลำนั้นบินอยู่
ชิบหายมันไม่ยิงไม่เหี้ยอะไรให้กูเลย ไอ้สีแดงออกไปแล้วอ่ะ
ล่วงอยู่วะล่วงอยู่มะ มันไม่ยอมล่วงอ่ะ เฮ้ยมีโดน ตายไม่มีโดนมา
โคตรนานไอ้เหี้ยเอ้ยรอโคตรนาน
ล่วงไอ้สัตว์
เบนซ์เป็นคนยิงกูเบนซ์
มึงคือมึงของมึงรถเครื่องบินทิ้งระเบิดคันไหนวะเนี่ย
ใครยิงกูวะ กูไม่เห็นคนอ่ะไอ้เหี้ยชิบหาย
กูก็ไม่เห็นเหมือนกัน
อ๋อมึงอยู่ตรงสะพานไหนสีเทา
สะพานไหนวะ
มันอยู่ตรงหน้ามันอยู่ทางเข้า บ้านสีชมพูเข้มอ่ะ
อ้าว มีคนทิ้งปรมาณูใส่บ้านกูแต่กูออกจากบ้านพอดีเป๊ะเลย
เบนซ์ไม่ตีบ้านเทาอ่ะ
บ้านเทาอยู่ตรงไหนวะ เฮ้ยมีฮอมา
มาซากกูหลายรอบแล้ว
ล่วงไอ้เหี้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยเครื่องบินทิ้งระเบิดชิบหายแล้ว
ไม่มี สีน้ำเงินแน่นอน
กระสุนกูหมดด้วย
ดีเจกูร้องไห้ดีป่ะ
เครื่องบินทิ้งระเบิดมา มาดิ ตายเหี้ย นี่รถใครวะเนี่ย เว้ยอะไรนักหนาวะเนี่ย
แล้วบ้านกูมันมีอะไรเต็มเลย
สงครามที่โคตรพ่อโคตรแม่ดูเดือด
มีเครื่องบินปะ
มีทางขวาเครื่องบินทิ้งระเบิด กูต้องเปลี่ยนรถไอ้สัส
โดน
ล่วง โคตรเดือด เสียงเครื่องบิน
ไปไหนไปแล้วล่ะ
มีคนปล่อยปรมาณูใส่บ้านกูไงแต่กูก็ไม่อยู่ในบ้านนะเหี้ย ใครปล่อยวะอยากจะรู้จริงๆ เฮ้ยเครื่องบินเจ็ตเครื่องบินเจ็ต
อุ้ยแตกเลยสัตว์สองทีแตกแตกเลยเยอะ เดี๋ยวเอาดิ
ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยว หลุดเรดาร์กูอะ
มันไป มันไปไหนมันอยู่ตรงไหน
มันไปทางขวา
ตรงไหนวะ
มันหายไปแล้วมันไปไกลแล้วต้องรอให้มันวนกลับมา ท้องฟ้าจะมืดเลยเฮีย ไม่ชอบเลยท้องฟ้ามืดเนี่ยมองอะไรไม่เห็นเลย
มันมาละ
ไหน เจอแล้ว ตายสวยบีมสวย สีอะไรวะเนี่ย สีน้ำเงิน